สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ พบกับรายการไวเพลอร์ทีวีครับ ผู้ชนะก็คือหมูนะครับผม โอ้โห แบบนี้ต้องแดกเนื้อครับ โดเนื้อ โอ้โห หมู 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 โอ้ยเนื้อนายอ่ะ เงา I love friend โอเคครับ มันตามแล้ว <laughs> มันเป็นคนฆ่าแท้ๆเนี่ย เยี่ยม โอเคครับ ต่อไปก็ใช้มันเป็นเครื่องมือนะครับ ไม่ต้องห่วง เอ้ย แดก แดก เอ เดี๋ยว อาหารตอนนี้ไม่เหลือนะเนี่ย ขอเนื้อ3ที่นะ โอเคนะครับ แดกเนื้อแม่ง เราต้องกินแต่ของสุกๆดิบๆเท่านั้น เพื่อจะให้หัวใจ เอ๊ะ สมองมันเพิ่มนะ สุกๆ สุกๆ แดก แดก ต่อไปแดกให้มันเต็มนะครับ ไอ้เหี้ย โอเค แค่นี้ก็พอครับ เดินตามเข้ามา โอเค นั่นแหละ ดีมากอะ ต่อไปนี้เจ้าคือเพื่อนข้านะ ข้าจะสั่ง เจ้าต้องทำตามทุกอย่างอะ โอเค ขุด โอ้โห หมดพอดี แดก แดก โอ้โห ต่อไปนะครับ แล้วขุดนะ มันออกมาเมื่อไหร่อะ แค่นั้นแหละ ให้หมูจัดการแม่งเนี่ย เพราะ เจ้าคือเพื่อนข้า กระดุมอีกแล้วเหรอ เราต้องการมาแก้แค้นผีเนี่ย ไม่อยากได้กระดุม อ้าว โอ้โห อะไรเนี่ย แม่งได้แต่ของซ้ำๆซากๆเนี่ย กูอยากได้ผี กูอยากเจอผีให้หมูแม่งตีครับ เอ้า เมื่อไหร่มันจะเจอผีวะเนี่ย ขุดต่อไปอ่ะ ขุด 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 โอเค เฮ้ย เมื่อไหร่จะเจอ <laughs> ทำไมไม่เจอเมื่อกี้วะเนี่ย อ้าว สงสัยผีมันหนีหัวหดไปครับ ไม่เจอจริงๆด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นแน่ ถ้าไม่เจอผีนะ แล้วก็ควรฆ่าหมูอีกตัวทิ้งครับ เพื่อเป็นการคันไม้คันมือนั่นเอง หลับ ตีกันแม่งเลย ตีเลย นั่นแหละ อ้าวกำ ตีกันเลย ตีกันเลย นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้โห มวยคู่เอกครับ มวยคู่เอก หลับ มวยคู่เอก นั่นแหละ จัดการมันเลย จัดการมาเลยนั่นแหละโอ้โหแม่งมันตีกันโดนไหมวะเนี่ย เรียบร้อย จัดการเลยครับจัดการไปเลย โอเคโอ้โหหมูชนะขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้โหหมูเราเป็นอันดับหนึ่งจริงๆนะเพราะฉะนั้นเราต้องให้ของตอบแทนครับ เอาอะไรให้ดีวะ เนื้อก็หมดเอาผลเบอร์รี่ให้ ไอ้ยี่ <laughs> เรากินของดิบไปเนี่ย โอ้ขี้ออกมาด้วยครับขอบคุณ โอเคครับ ต่อไปเรากลับบ้านก่อน กลับบ้านเรารักรออยู่ บ้านอยู่นี่นะฮะ ตามมาตามมา นั่นแหละเพื่อนบ้านดีมากตามฉันมา ตามมาแน่นอนเดี๋ยวก็ถึงบ้านนายแล้วล่ะไม่ต้องห่วง เนี่ย <laughs> ไปแดก ของตอบแทนน่ะแดกแม่งเนี่ย ตอนนี้นะครับก็ถึงบ้านเราแล้วนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับ เอาขี้มาเผา <laughs> ไม่คุ้มไม่คุ้ม ตอนนี้ก็ ต้องย่าง นี่ขอสเต็กหนึ่งที่นะ ขอบคุณเนี่ย แดกแม่งโอ้โหเพิ่มหมดทุกอย่างครับ ต่อไปก็วางของก่อน เราต้องได้กล่องสมบัติก่อนนะครับ ถึงจะ วางของที่ drop ไว้ได้เอ้ยใส่ของอ่ะ นั่นแหละ วางก่อน แล้วก็วางอีกนะเพื่อไม่ให้เป็นหนักกระเป๋า drop ไว้ตรงนี้อ่ะ drop หวังว่าจะไม่มีใครโด้ไปนะครับที่เราขุดมาจากหลุมสดๆเนี่ย ตามมาตามมาตามมา แล้วให้มันไปทำอะไรดีครับ เฮ้ย ตีไม้ช่วยหน่อยดิ อ้าวตอนใกล้มืดแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยถอนรากถอนโคน ตอนนี้มันก็เข้าไปหลับแล้วมั้งเนี่ย อ้าว มึงไปไหนเนี่ย โอเคครับ ผมว่าท่าทางแบบนี้มัน ผมไม่ค่อยไว้ใจมันนะท่าทางแบบเนี้ย มึงเป็นรอยเป็นเหี้ยรอย ตัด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  คุณเชื่อไหมครับหมูเนี่ยมันสามารถกลายเป็นปีศาจหมูได้นะครับ โอ้โหเหลืออะไรเนี่ยเหลือกิ่งไม้เหรอ ตัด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  ไม่ต้องห่วงนะ ผมกลัวมันเป็นปีศาจหมูเหมือนกันนะเนี่ย เอา กด spacebar รัวๆเพื่อเอาครับ นี่ ตัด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 ตรับตรับ ตอนนี้ใกล้ตอนกลางคืนเดี๋ยวก็กลับบ้านกันก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย ถ้าเจอปีศาจหมูก็วิ่งวนอยู่นั่นแหละ โอเคนะครับ แค่นี้แหละมั้ง ที่เราต้องการ ต้องรีบกลับบ้านก่อนนะ ใกล้มือละ home home บ้านบ้านบ้าน ไม่เป็นไร อยู่กับเราก่อน อย่าเพิ่งกลับ อย่าเพิ่งกลับเด้มึงอย่าเพิ่งกลับมึงอย่าเพิ่งเข้า เอากำ เข้าไปแล้วนะ ก่อไฟก่อน ก่อไฟให้มัน ยาวนาน คืนนี้ต้องยาวนานแน่ๆครับ มันยาวนานที่อะไรอะสองช่อง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแครอท แครอทมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง โพเอาแครอทมาฝาก อยากให้คุณได้แดะ แก้คอคูจะแดะ แดเมื่อสีแครอท เคียเพลงเคียอะไรไม่รู้ <laughs> ร้องได้ไงเนี่ย อันนี้ก็คือแปลงผักนะครับ ปลูกไว้ใช้ประโยชน์ เอาอะไรปลูกได้ไหมเนี่ย อ๋อผมรู้ละ เดี๋ยวผมก็เอาอะไรปลูกดีนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> พูดไปงั้น ตอนนี้ก็แค่ร้อยมันเช้านะครับ เมื่อไรคืนนี้จะเช้า เมื่อไรค่ำคืนเหน็บหนาวจะเป็นเพียงแค่ฝันเนี่ย ต้องรอครับ รออย่างเดียวเนี่ย โอเคครับ ผมก็ไม่รู้อะไรปลูกเหมือนกันนะครับ คุณต้องติดตามดู part ที่เท่าไหร่ อันนี้ part ที่เท่าไหร่ครับ part ที่3อ่ะ คุณจะต้องติดตามดู part ที่4ต่อนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย เย้